ข่าวฟุตบอลประจำวันที่ สิบสอง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ขอคนละหนึ่งไลค์แต่ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดแชร์ให้ด้วยนะ อเลฮานโดร การ์นาโช ปีกดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ที่ถูกคาดหวังให้เป็นตัวรุกอนาคตไกลกับทีม อีกทั้งยังเป็นความหวังของทีมชาติอาร์เจนตินาอีกด้วย ล่าสุดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของสโมสรประจำเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการคว้ารางวัลอันทรงเกียรติสองเดือนติดต่อกัน โอ้โห เกินไปไหมจ๊ะเนี่ยพ่อหนุ่ม ย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สตาร์วัย สิบเก้า ปีก็โชว์สเต็ปเทพด้วยการตีลังกายิงประตู พาทีมบุกถล่มเอเวอร์ตัน สามต่อศูนย์ ขณะที่เดือนธันวาคมเขาก็สานต่อความปัง โดยการ์นาโชทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเดือนธันวาคม ที่ยิงไปได้ สอง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์จากการลงเล่นทั้งหมด แปด นัด แม้ว่าภาพรวมผลงานของทีมจะยังไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่ แต่ปีกทีมชาติอาร์เจนตินาก็เป็นคนทำแอสซิสต์จ่ายให้สกอตแม็กโทมิเนยิงประตูเอาชัยชนะเชลซี สองต่อหนึ่ง ก่อนที่จะมายิงอีก สอง ประตู ช่วยทีมพลิกสถานการณ์แซงชนะแอสตันวิลล่า สามต่อสอง ทำให้แอสซิสต์ได้อีกครั้งในเกมกับนอตติงแฮมฟอเรสต์สำหรับฤดูกาลนี้ ปีกวัย สิบเก้า ปี ลงเล่นให้แมนยูไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดในทุกรายการ ทำได้ ห้า ประตู ซึ่งเท่ากับฤดูกาลที่แล้วทั้งฤดูกาล เป็นที่น่าพอใจของแมนยูและ เอฟ ซี เป็นอย่างมาก วันนี้หวังว่าการ์นาโชจะสามารถทำผลงานที่น่าประทับใจได้อีก ตอนนี้หลายคนคาดหวังว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักให้ทีมได้ในอนาคต เชื่อว่าเขาทำได้แน่นอน